สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงแลงอีกรอบค่ะ ก่อนที่จะไปเก็บใบตองเนาะพี่น้อง หลังจากที่เด็กๆกินข้าว กินอีหยังเสร็จแล้ว เอ้า ลมพัดผ่าบกหน้ารถออก ตามก้นน้องเต้ยมาค่ะ พี่เต้ยทำอะไรเอ่ย เต้ยต้องไปแยกขวดให้แม่พร้อมด้วยนะลูก เก็บแล้วก็ไปแยกขวดด้วยเนาะ พี่เต้ยตาม ตามก้นพี่เต้ยมาเก็บขยะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเตยเก็บแล้วละรอบนึงแต่มื้อเช้าเตยกวาดเตยเก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้มันมี มันมีอันหมาจากข้างนอกพี่น้องจ้า โอ้ มาจากข้างนอกจังไดค่อยมานั่นซาข้าวซาของเบิดพี่น้อง บ่รู้ว่ามาแต่ไสเนาะน้องเต้ย หมาวัดหรือหมาทางไหนซั่นเด้พี่น้องยามมื้อคืนโอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ย จนกับน้องเต้ยจนว่าเอ้า เตยออกลูกออกมาเนาะพี่น้องยามมื้อคืนลูกออกมาได้ยินเสียงเนาะ หมาเต็มนี่จ้ะพี่น้องเต็มร้านนี่เลย ก็มาแต่ใส่เต็มเบิด แล้วก็ มาคาบพวกเอ่อ จักว่ามันคาบมาแต่ไสเนี่ยคันว่าของเตยก็คือว่าถุงขยะเตยก็เก็บเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องจ๋าวันนี้อีกบางส่วนเล็กๆน้อยๆอะเตยก็เก็บไว้แล้วค่ะ วันนี้ ห้าลังอันไปคาบอัน ไปคาบอะไรมานะคาบเอ่อ คาบพวกอาหารแช่เย็นอีหยังจ้ะค่ะพี่น้องที่เพิ่นเอาเพิ่นเอาทิ้งแล้วหรือจั่งใดเตยก็บ่รู้ว่าคาบมาแต่ไสกันพี่น้อง แต่ว่าท้องมีน่ะบ่ออกไปไสท้องมีน่ะนอนอยู่กับน้องเต้ย อาจสิแม่นหมาทางอื่นเด้อพี่น้องคาบมาแล้วมาถิ่มวางไว้ ก็สิกัดกันจั่งซี้ล่ะเนาะบัดนี้เตยออกมาเห็นพอดีเตยไล่พี่น้องเตยมาเห็นอ้าวไปคาบมาแต่ไสของเพิ่นอีกกันนี่ <laughs> ก็ได้เก็บได้เมี้ยนค่ะ วันนี้มันก็มันบ่มีบ่หลายดอกพี่น้องก็สิให้น้องเต้ยเก็บให้เรียบร้อยจ้ะ พี่เต้ยครับมาทางนี้หน่อยลูก ท้องมีก็โอ้ยบ่ซอยหยังเดะหักมากวนดีดีเนี่ย เพิ่นพูดเนี่ย ให้พี่เต้ยเก็บพี่น้องจ้า เก็บก่อนก่อนแล้วก็จั่งค่อยพากันไปหาตัดใบตองเก็บใบตองพี่น้อง ไปเก็บใบตองที่สวนของ อา เพิ่นเนาะอยู่ทั้งแถวๆใกล้ๆนี่แหละจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องจ๋า พูน เอา สิเลี้ยวง่ายบ่พี่น้องเบิ่งเทิงเล่น เทิงหยอกกันกับท้องหมี เทิงหยอกกันกับท้องหมีเอาเอาเอา เอาเทิงหยอกกันกับท้องหมีเทิงเก็บขยะสิเลี้ยวง่ายบ่พี่น้อง
อื
ตีทั้งคนตีทั้งหมากันเนี่ย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยสิตกก็บ่ตกฝน อันลิ้นปล่อยๆ เมื่อคืนนี้ว่ามันสิแห้งก็บ่แห้งจ้า ลิ้นมาสวดเดียว เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นฉีดยาเลยนะ อันใบเหลืองๆนี่แม่นหญ้าหรือแม่นเขาพี่น้อง วันวันก่อนเห็นเพิ่นมาฉีดยาอยู่ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งป้ายวิ่งว่าวอีก <laughs> มาเบิ่งป้ายวิ่งว่าวอีกพี่น้องจ้า นำเสนอป้ายวิ่งว่าวพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเนาะ ทุ่งนาเรา ความสุขเล็กๆนะพี่น้องเนาะ ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักเขานั่น ไปค่ะพี่น้อง ไปเก็บขยะให้มันแล้วบัดเนี่ย กับพี่เต้ย ไปเลยพี่เต้ยมาเลยครับ อืม ไก่ฉันหักด้วยนี่เมีย เหลือแต่ทหาร น้อยเจาะยืนคอยอยู่นี่แหละพี่น้องมีทหารมีทหารผู้แล้วพี่น้องมีทหารอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องมึงดูพุ่น ทหารกับตำรวจพี่น้องเอ้ย ผู้แล้ว <laughs> อยู่ประตูหน้าบ้านทางเข้าบ้านพี่น้อง ไปพี่เต้ยไปเก็บตอนไม่แล้วลูกเหลือนิดเดียวนะลูกไป ว่าพี่เต้ยจะพาแม่ไปเก็บใบตองแล้ว โอ้ย ว่าอยู่ เสียงตัดต้นไม้ควกควก พี่น้องคะ มาเบิ่งต้นดอกม่วงเตยโอ้ยคือศูนย์เถอะ แทนที่สิตัดแต่งกิ่งที่มันเล็กๆนั่นออกเด้พี่น้องเบิ่งเรามาตัดกิ่งใหญ่ติออก อืม อืมมึนเฉียวเหลือหน่วยหนึ่ง จ้า อันไหนคะ อ๋ออยู่ตรงหญ้ามีอยู่ลูกมีขยะอยู่หนึ่งชิ้นลูกเดี๋ยวให้พี่เต้ยเก็บค่ะพี่เต้ยเอาถุงมาใส่ครับ เอา แต่งกิ่งอยู่กับต้นไม้จักหน่อยก็หล่นหมดดอกพี่น้อง เอาไม้ตะเฮ็ดฟืน นี่ลูกนี่ลูก พี่เต้ยครับ อ่าอ๋อเก็บฟังนั่นก็มีที่ลูกอ่าเก็บลูกเก็บขึ้นมานะคะ มีแค่นั้นนะพี่น้อง นี่ไปเก็บขยะ ส่วนกิ่งไม้ทั้งนี้ที่เราตัดออกแล้วก็รอให้ใบมันร่วงเบิดแต่จะเอากิ่งมันไว้ถ้าเฮ็ดไฟอันอ้อยไฟนะพี่น้องเนาะเฮ็ดฟืน เอาไว้เฮ็ดฟืนจ้าเฮ็ดฟืน นี่พี่น้อง เจอลูกหลาน ลูกหลานผู้ใดนะพี่น้องเอ้ยสองตัวแดงๆพี่น้องจ้า ได้ยังลองดูพี่น้อง ลูกหลานไปลูกหลาน โอ้มีสองตัวบนนี้พี่น้องจ้าหอยอ่อนต้นเต้นๆอยู่เนี่ย เอาพายางชมสวน ยามมื้อแลงค่ะพายางชมสวนยามมื้อแลงเก็บขยะไปพร้อม ดีก็ย่างเล่นซื่อๆนะพี่น้องเนาะเห็นขยะก็เก็บไปน้ำจ้า ว้าพี่น้อง หอยอ่อนต้นเต้นแล้วบ่เมื่อยแขนเมื่อยมือเด้พี่น้องพุ่น ตัวนี้เฮ็ดหน้าพ่อวออยู่ โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่มอดเจ้าก็หาแต่แนวมาหอยเนาะ <laughs> เห็นขยะ หมดแล้วเนาะส่วนสิได้แต่ละชิ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เล่นพลังภายในอยู่ ข้าคือจอมยุทธเด้เตี๋ย แม่นบ่ ข้าคือจอมยุทธเด้ติลูก <laughs> ส่วนสิได้แต่ละชิ้นพี่น้อง มันสิแล้วง่ายบ่ล่ะ ฮัลโหลเหลือเหลือแค่นี้ เอาไม่ยังละอีกนะมาแต่ใส่อีก สวัสดีจ้าเดี๋ยวสวยลูก <laughs> ถึงฝนทั้งกินวะ เรียบร้อย แกอยู่ตรงนั้นนั่นเด้อที่แม่เอากองไว้เด้อลูกเด้อพี่เต้ยครับ
นี่บอ
นะตรงนั้นแค่นั้นพอลูกจ้ะ เฮ้ยไปค่ะ เอาค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะค่อยพบกันคลิปใหม่ กับภารกิจของเด็กๆแต่ละวัน
อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามให้ช่องต้าวลูกตาล channel ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะกันเลย
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมสั่งส้มหมูส้มเนื้อนะคะ
อืม
ขายละหนึ่งร้อยบาทค่ะสอง
ค่ะ
สอง สองแพ็คสองร้อยค่ะ
ค่ะอ่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพบกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง